สวัสดีครับ วันนี้จะมานะครับ บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ กับ การทำ นะครับปุ๋ยคอก นะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้กับพืชกับต้นไม้ทุกชนิดนะครับ นี่ครับ จะบอกขั้นตอนนะครับมีเคล็ดลับการใช้ สูตรของผมเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเผื่อใครจะนำไปใช้นะครับ นี่ครับ อันนี้ยี่สิบสี่นะครับหนึ่งคืนนะครับ หนึ่งคืนนะครับ นี่คือที่เห็นนี่คือปุ๋ยคอกนะครับเป็นขี้ควายนะครับเนี่ย นะครับเป็นขี้ควายนะครับ เนี่ยครับ เป็นขี้ควายนะครับ นะครับอัตราใช้ก็อยู่ประมาณสัก ห้ากิโล นะหรือ สามสี่ กิโลแล้วแต่แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใคร อย่างผมเนี่ย ซื้อกระสอบนะครับเป็นแบบนี้มาแล้วมัดให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ขี้ควายแห้ง นะครับลงไป แล้วก็ใส่ใน ในกล่องนะครับที่มีฝาปิดก็ได้หรือไม่มีฝาปิดก็ใช้เป็น นะครับถุงปิดไม่ให้ยุงเข้าไปไข่ได้นะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับให้ท่วมนะครับง่ายๆครับ เติมน้ำให้ท่วมนะครับจำนวนขี้ควายที่เราใส่ลงไปในถุงนี้ นะครับแค่นั้นเองแล้วก็ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะครับ นี้เราก็จะได้หัวเชื้อแล้ว นะครับพอเราได้หัวเชื้อแล้วทำไง นี่ครับ เราก็มากรอกนะครับ นะครับกรอก ใส่ นะครับกรอกใส่ นะครับนี่ กรอกใส่แบบนี้ นี่ครับอันนี้คือจะเป็น เป็นหัวเชื้อนะครับปุ๋ยคอกนะครับเราไม่ได้เอาขี้ควาย นะครับไปใส่ นะครับบนดิน บนต้นไม้โดยตรงนะครับ นะครับอย่างนี้ครับแล้วก็กรอก ลืมนะครับหมักขี้ควายนะครับในน้ำนะครับ หนึ่งคืนนะครับจะได้หัวเชื้อแบบนี้นะครับ นี่ครับหัวเชื้อแบบนี้นะครับ เราก็ปิดฝานะครับ ฝาให้แน่น นะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับกรอก มีกลวยก็ดีครับมันก็จะได้ไม่หก นะครับ นี่คือหัวเชื้อเลยนะครับ หัวเชื้อเลยเวลาเราจะนำไปใช้เนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้เอาไปผสมน้ำนะครับ นะครับเอาหัวเชื้อเนี่ยไปผสมกับน้ำอีกทีนะครับ หัวเชื้อเนี่ยใช้แค่สามร้อยนะครับ สามร้อยมิลลิลิตรพอนะครับ ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ อันนี้คือเข้มข้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรอบสองหมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะ กรอกใส่นะครับ ขวดนี้ให้หมดน้ำหมดหัวเชื้อเนี่ยหมดนะครับ พอหมดปุ๊บ ผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกนะครับ จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นรอบสอง รอบสองก็ทิ้งไว้หลายวันหน่อยนะครับทิ้งไว้สักเจ็ดวัน นะครับทิ้งไว้เลยนะครับสักเจ็ดวัน นะครับแล้วเราก็ จะได้น้ำปุ๋ย คอก เป็นหางมันแล้วนะครับ เป็นหางมันทีนี้ เราก็ต้องใช้อัตราแบบเยอะหน่อยนะครับประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำสิบลิตร แต่หัวเชื้อเนี่ยใช้น้อยครับไม่เกินสามร้อยนะ ถ้าเป็นพืชต้น เล็กนะครับเป็นผักใช้ได้หมดนะครับพืชผัก หรือว่าผลไม้นะครับใช้ได้ทุกชนิด นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ดูด้วยนะครับว่าต้นไม้ต้นเล็กเป็นพืชผักต้นเล็กต้นน้อยเราก็ใช้อัตราส่วนให้มันลดน้อยลงมานะครับ นี่คือเคล็ดของผมนะเป็นเคล็ดเกล็ดเล็กน้อยของผมที่ผมใช้อยู่นะครับประจำนะขี้ควายแห้งเนี่ยผมอยู่ชัยนาทตอนนี้ไม่ต้องซื้อครับ ไปหาได้เลยนะครับตามถนนนี่เยอะแยะเลยบางทีนะครับเราก็ไป มีพั่ว เราก็ไปแซะแซะแซะมาแล้วเราก็มาตากแดดให้แห้ง หรือไม่งั้นเราก็ไปขอใครก็ได้ที่เขาเลี้ยงควายนะครับ เนี่ยคืนเดียวเห็นไหมครับเนี่ยคืนเดียวเห็นไหมครับน้ำจะเข้มมาก นี่คือหัวเชื้อเลยนะ เสร็จจากนี้ผมกรอกเสร็จจากนี้นะครับ ก็ ต้องนำไปตากแดดนะครับ นะครับ ที่ผมใส่ขวดใสแบบแบบนี้ผมจะนำไปตากแดดนะ ผมจะนำไปตากแดดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ฆ่าเชื้ออย่างน้อยๆสองวันถึงสามวันนะครับต้องให้มีแดดนะ ครับต้องมีแดด เพราะว่าเราต้องฆ่าเชื้อนะครับแล้วเราจะได้ปุ๋ยที่แบบ อันนี้คือเป็นเกรดของผมนะ เราจะได้ปุ๋ยที่แบบว่า มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ไปผสมน้ำลด ผมลองใช้แล้วนะครับก่อนที่จะมาบอกเนี่ยผมลองใช้แล้ว ผมใส่รอบแรกนะครับผักโอ้โห เรียกว่าดีมากผลตอบรับดีมากครับหรือบางท่านอาจจะใช้อยู่แล้วก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมทำแบบนี้ ใช้ดีมากนะครับไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีด้วย นะครับ ใช้ตัวนี้สลับกับจุลินทรีย์ได้เลยนะครับ นะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ ปุ๋ยคอกหนึ่งครั้งนะครับที่เราหมัก จุลินทรีย์หนึ่งครั้งก็สลับกันนะครับสลับกัน ปุ๋ยคอกใช้วันอาทิตย์สมมุตินะครับ จุลินทรีย์ใช้วันพุธอะไรอย่างเงี้ยฮะให้มันห่างกันสักสองสามวัน นะครับ สลับกันได้เลย ของผมเนี่ยผมใช้รถเนี่ยเพิ่งรอบเมื่อวานนี้ครับเพิ่งใช้แล้วก็ของใหม่ก็หมักไว้ก็ได้วันนี้แล้วก็ไปตากแดด ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการทำปุ๋ยหมักนะครับด้วย ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกแล้วเราเอามาหมักด้วยตัวเองนะครับ ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ ดีจริงนะครับดีจริง นี่ครับผมจะกรอกไว้แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับตากแดดฆ่าเชื้อด้วย นะครับนำไปตากแดด ไม่ใช่เอาไปใช้เลยนะครับ นะครับหมักเสร็จอย่างเงี้ยยังใช้ไม่ได้นะครับหัวเชื้ออย่างเงี้ยเอาไปตากแดดเลยครับ ตากแดดอย่างน้อยก็สักสองวันหรือสามวันนะ ให้แดดจัดๆโดนฆ่าเชื้อซะหน่อยนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปผสมน้ำนะครับใช้ได้เลย พอตากแดดสองวันหรือสามวันเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถผสมน้ำเปล่าใช้ได้เลยนะครับ ลดโคนต้นได้เลยครับ ผสมน้ำเปล่าลดโคนต้นได้เลย นะครับก็สอบเขียวๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ใบละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทครับดูครับตามร้านยี่สิบมีขายตามร้านเกษตรทั่วไปอ่ะมีครับ ผมซื้อมาที่นี่ไม่ใช่ร้านยี่สิบใบละยี่สิบห้าบาท นะครับก็เอามาใส่แล้วก็มัดให้แน่นแล้วก็ ใส่น้ำครับแล้วก็ปิดฝาสนิทอย่าให้ยุงเข้าไปไข่ได้ เนี่ยคืนเดียวก็จะได้สีแบบนี้แล้วครับเนี่ยคืนเดียวได้สีแบบนี้แล้ว เห็นไหมครับจะเข้มข้นมากนะครับ บางท่านไม่รู้อย่างเงี้ยเอาขี้ควายตักมาเลยอย่างเงี้ยครับไปโรยใส่ต้นไม้เช่นต้นทุเรียนต้นผลไม้ต่างๆนานาเงี้ยบางทีในขี้ควายครับมันจะมีพวก ตัวด้วงตัวอะไรอย่างนี้ครับที่อยู่ในขี้มันอ่ะ แล้วเราเอาไปใส่อย่างเงี้ยครับบางทีอ่ะ มันก็ นะครับทำให้ต้นไม้เราเสียหายได้นะ เวลาตัวด้วงพวกนี้ไปเติบโต ในโคนต้นไม้เราแล้วมัน กัดกินรากหรือว่า โตขึ้นเข้าไปทางโคนอย่างเงี้ยครับที่เสียหายที่ตัวด้วงเข้าไปกินก็มาจากเหตุสาเหตุ สาเหตุนี้นะครับเยอะมากเพราะว่าที่ไฟมัน นะครับมันไม่ได้ถูกมานะครับผ่านกระบวนการแบบนี้ เราเอาไปใส่โคนต้นเลยบางทีก็ไม่ปลอดภัยนะสำหรับขี้ควายนะครับ บางทีมันมีตัวด้วงมีพวกเขาเรียกว่าอะไรแมลง นะครับแมลงขี้ควายอะไรที่มันอยู่นะมันสามารถใช้ต้นไม้กัดรากกินรากได้ถ้าเราเอาไปตักใส่โคนต้นเลยเขาก็อาศัยอยู่ที่โคนต้นไม้เรา บางด้วงบางต้นบางด้วงนะครับบางต้นนะผมเห็นนะกิน กินรากกินกินเข้าไปข้างกลางแกนต้นเลย เขาถึงต้องระวังนะครับเราเนี่ยไม่ได้ใช้เคมีนะครับเราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ครับก็เนี่ยครับอย่างนี้ครับก็เสร็จสิ้นเดี๋ยวผมจะกรอกไปให้เสร็จวันนี้ผมมีคลิปเนี่ยครับ นะครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับเป็นเคล็ดลับของผมเองนะครับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากพี่น้องนะครับเผื่อทุกท่าน จะนำไปใช้นะครับเราจะได้หัวเชื้อขี้ควายแบบนี้แล้ว นำไปตากแดดนะครับ สองสาม วันให้ฆ่าเชื้อแล้วถึงจะนำไปผสมน้ำนะครับหัวเชื้ออย่างนี้ใช้สามร้อยนะครับสามร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำสิบลิตรนะสำหรับผมนะ นะครับแล้วก็พอผมตักน้ำหมดหมดหมดถังนี้นะครับ ผมจะเติมน้ำใหม่นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นหางมาแล้วนะครับหางของ ปุ๋ยคอกนะครับน้ำหมักขี้ควายนะ ก็ทิ้งไว้เจ็ดวันนะครับแล้วผมก็มากรอกใส่ขวดไปฆ่าเชื้อเหมือนเดิม แต่วิธีใช้เนี่ยหางมันจะใช้เยอะกว่าหัวมันนะครับอย่างหัวมันเนี่ย เราใช้แค่สามร้อยพอน้ำสิบลิตรแต่ถ้าหางเนี่ยเราจะใช้ห้าร้อยจากน้ำสิบลิตร นะครับแล้วก็ลดอาทิตย์ละครั้งนะครับพืชผักลดได้ทุกชนิด ต้นเล็กต้นใหญ่ผลไม้ได้หมดนะครับได้หมด แล้วงามดีนะครับผมลองแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับนะครับก็จะนำ เรื่องราวนะครับคลิปดีๆมีสาระที่เป็นประโยชน์แล้วผมลองใช้จริงแล้วนะครับมาบอกมาแนะนำเผื่อใครจะเอาไปใช้เป็นแนวทางและเป็นประโยชน์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับทุกท่าน